สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เช้าๆเนาะ <laughs> มานั่งจิบกาแฟค่ะ หมดแล้ว นั่ง นั่งดูปลาทุกคน ดูไปแล้วก็ มันก็สดชื่นดี เมื่อวานทำไอ้ที่นั่งเสร็จแล้ว ก็เลยได้มานั่ง มานั่งชมปลา เพราะว่าให้นั่งกับพื้นก็นั่งไม่ไหวเนาะ ขาไม่โอเคค่ะทุกคน มันก็ลอยหัวป้อแป้ป้อแป้ อันที่จริงให้กินอาหารแล้วนะเนี่ย โยนให้ไปแล้ว เธอก็ยังมา เหมือนจะยังไม่พออะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ให้แล้ว เพราะว่าแหนเยอะ กินแหนแล้วกันเธอ ต่อไปเธอก็จะต้องอยู่กับแหนนี่แหละ ย่าว่าจะเอาอะไรอ่ะ เอ่อ น้ำเต้ามาปลูกตรงเสาให้มันเลื้อยขึ้น คงสวยดียังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำเลย เอ่อ คนทำไอ้อะไรล่ะ เอ่อ ตีฝ้าให้ เขาก็ยังไม่มาทำให้เสร็จ ไฟก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาติดให้มา มาเดิน เดินเสาไฟให้เมื่อไหร่ เราก็ทำงานรอเวลาไปเรื่อยๆชะอม ย่าคิดว่ามันตายแล้วเนาะ ก็ไม่ได้สนใจมันแล้วแหละ มันกลับแตกก็เลยเอาไปปลูกนู่น ก็ เออ แตกยอดแล้ว และอีกต้นหนึ่ง ย่าเพิ่งเห็น <laughs> ยังไม่ได้ปลูกเลย เพิ่งเห็นนี่ก็คือเป็นอาทิตย์แล้วนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนดี กำลังเล็งอยู่ว่า เอ๊ะ เอาตรงไหนดีวะ ข้างแคตรงนี้ไหม อย่างที่สาวเมืองสิงห์บอกเนาะ ว่าเราอยู่กับธรรมชาติแล้วมันก็รู้สึกมันมันเพลินอะมันมันรู้สึกสบายใจ แต่ย่าก็เป็นคนอย่างนี้นะทุกคน เออ เหมือนกับ ทุกคนอาจจะมองว่าเหมือนกับทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่นะ ย่าก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็รู้สึกสบายค่ะทุกคน รู้สึกสบายใจมากเลย วันวันหนึ่งก็ทำนู่นนี่ไปให้หมดหมดวันไป แล้วก็ เหมือนเราเราทำไปแล้วเราก็ รอรอรอความหวังเนาะว่าเออ เฮ้ยเดี๋ยวปลามันโตแล้วมันจะโตได้แค่ไหน ผักมันมันเริ่มโตแล้ว มันจะติดลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไปเรื่อยเลย คิดไปเรื่อยเฉย เออ ลูกสาวก็บอกว่าไม่ต้องปลูกอะไรเยอะหรอกมันรก <laughs> กลัวงู ย่าก็บอกว่าโอ๊ย ที่ดินมันยังเตียนอยู่เลย ยังไม่มีอะไรที่ ที่มันจะบ่งบอกว่ามันรกได้เลยอะ ฝรั่งก็ยังไม่ได้แตกยอดมากมาย มะนาวก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่ ที่เห็นโตมากก็คือแค เขาบอกว่าสามเดือน สามเดือนได้ ปลูกปลูกของที่ได้กินสามเดือนก่อนนี่ มันก็จริงอะเนาะ เนี่ย ย่าก็เริ่มได้เก็บกิน ตะไคร้ตัดได้ โหระพากระเพราพริกขี้หนู นี่สองเดือนกว่าๆเนาะ ก็เริ่มเก็บกินได้ หอม หอมเนี่ย ถ้าย่ารู้เนาะ ย่าก็ปลูกซะนานแล้วทุกคน มันก็จะได้กินแล้ว นี่ นี่ก็แตกยาวแล้วนะทุกคน เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวย่าพาไปดูดีกว่าไหม เนาะ ไปดูหอม ไปดูผักกันดีกว่าค่ะ มานั่งฟังย่าคุยก็ไปค่ะ ไปดูกัน นี่นะคะ แปลงหอม ดูสิ มันแตกหมดแล้ว ต้นโตแล้วนะทุกคนเริ่มยาวแล้ว ถ้าเกิดว่าย่าปลูกตั้งนานแล้วมันก็ได้กินแล้วไง เออ นี่เราก็ไม่ได้คิดถึงเนาะ อีไปดู YouTube เห็นเขา จิ้มจิ้มไว้เขาก็ได้กินแล้ว อุ้ย เราก็เลยลองมั่ง อืม และอันนั้นน่ะ เป็นน้ำเต้า ไม่รู้จะแงะไปปลูกตรงไหนเลยทุกคน นู่น อันนี้แค แคก็งาม งามมากมาย ต้องโอกับต้นหอม หอมหอมใหญ่เนาะ ย่าไปจิ้มไว้ มันก็แตกแล้วทุกคน <coughs> เห็นไหมคะ ตั้งโอกับ กับไอ้หอม หอมแบ่ง หมามันชอบมาทุกคน ย่าก็เลยเอาหม้อที่ไม่ได้ใช้เนาะ ก็เก็บมาจากบ้านนู้นน่ะ หม้อหุงข้าวเก่า เออ ก็เก็บเก็บมา ก็มันไม่ได้ใช้ ก็เลย ถ้าอยู่ที่บ้านเมื่อก่อนนี้ขายนมก็จะเอาไปแช่น้ำแข็ง ทีนี้ที่นี่ไม่ได้ทำอะไรก็เอาขุดหลุมเอาตะกร้าวาง แล้วก็เอาเศษอาหารเท แล้วก็เอาหม้อนี้กบ ไม่ให้หมามันมาคุ้ยทุกคน มันมีหมาชาวบ้าน นู่น อันนั้นแตง แตงโม แตงโม อันและอันนู้นน่ะ ที่อยู่กับกอตะไคร้อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นแตงโมหรือเป็นแฟงนะทุกคน ความสุขเล็กๆ อันนู้นมะนาว มะนาว ฝรั่ง ดูน้องปลาก็ลอยหัวกัน ยิ่งยิ่งแดดร้อนๆนะทุกคนเขามาเล่นกันน่ะ อยู่ริมบ่อแบบพลิกท้องขาวๆให้ดู <laughs> มันก็สุขใจดีเหมือนกันแต่เขาแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะทุกคน ทางนู้นก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเนาะ ทางนี้ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เหมือนจะลอยหัวคุยกัน เอ๊ะ เขาจะให้อาหารฉันอีกไหมนะ อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ อันนี้กล้วย เจ้าของบอกว่า หวีหนึ่งมี เอ้ย เครือหนึ่งอะ เครือหนึ่งมีสิบกว่าหวี แล้วลูกใหญ่มากที่เขาเอา เอามาให้หวีนึงเนาะ ลูกใหญ่มากเลย ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ากล้วยอะไรนะทุกคน ไหนอะ เนี่ย ย่าก็จะดูเนาะว่าย่าเอามาขึ้นเสาเอก ไม่รู้ว่ามันเป็นกล้วยอะไร เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน นู่นเอาอะไรน้ำเต้าไปปลูกไว้ตรงนู้น สี่กอ มันจะมีลูกให้กินไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามันติดยังไง เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะแงะอะไรอ่ะ ขี้เหล็ก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้เหล็ก อะไรนะ มะขามเทศ เอาแยกไปปลูกตรงไหนดี เพราะว่า เออ เดี๋ยวมาดูกัน อีนี้เป็นทองหลางนะคะทุกคน ทองหลางเนี่ย เออ ร้านเขาบอกว่าให้ย่าตัด ตัดเอาปลูกได้อีก อีกต้นหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ตัดเนาะ หรืออาจจะไม่ได้ตัดก็ได้ อาจจะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ ต้นเดียวก็พอแล้ว อันนี้เป็นน้ำเต้า น้ำเต้า แตงโม ข้างล่างเป็น เป็นสลิดนะทุกคน สลิดก็แตกแล้วนะ แต่ใบมันน้อยๆ มันยังไม่ทันให้ ให้เราเห็น มันไม่อยากจะอวดนะเนาะ เออ เจ้าของก็อยากอวด อันนี้ นี่พามาดูอันนี้ นี่ หลุมเดียวนะทุกคน แตงโมก็มีนะ มะขามเทศ มะรุม มะรุมสามต้นเลยทุกคน ก็ตอนที่พอฝนมันลงใหม่ๆ ก็มาขุดปลูกเลยทุกคน ปลูกเอาไว้ แล้วก็มันก็ไม่ขึ้นสักที เราก็คิดว่ามันไม่ ไม่ขึ้นแล้ว เออ เราก็เลยเอามะขามเทศมาปลูก ที่ไหนได้ สุดท้ายมันขึ้น เออ ต้องได้ขุดมะขามเทศออกแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นมะรุมนะคะทุกคน มะรุมกับน้ำเต้า มะรุมเนี่ยเพื่อนบ้านให้มา ก็เลยเอามาปลูก ตรงนี้ นึกว่าไม่รอดแล้ว รอดค่ะ แตงโม แตงโมแคะแกน เออ คุยไปคุยมาก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ย่าจะไปผสมอะไรอ่ะ เอ่อ ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยนมอ่ะ เอามาลดต้นไม้นี่ดีกว่า เขาจะได้สดชื่น ดูดูดู อันนั้นมองเห็นแล้วนะคะทุกคน สลิดน่ะ กอนั้นแตก แตกไวกว่าเพื่อน โอเคค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ให้ชมพอเพลินๆ ก็ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ